ฉะนั้นในทางพุทธศาสนาอันนี้เมื่อเรามาปฏิบัติให้มันเร็วเข้า จะต้องมาพิจารณากายกับใจ เพราะกายกับใจนี้เป็นต้นเหตุ ถ้าใจมีโมหะคือความหลง มันก็เห็นผิดไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีความเห็นชอบ ถ้าจิตเป็นสัมมาทิฏฐิมีปัญญาความเห็นชอบ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ตั้งอยู่ตามสภาวะของมันเท่านั้น มันไม่เป็นอะไร ไม่มีใครเป็นอะไร ของในโลกอันนี้เป็นอยู่สภาวะตามสภาวะอย่างนั้น ไม่ให้โทษของใคร ไม่ให้คุณใคร ที่มันให้โทษเรานั้นก็เพราะเราเห็นผิดเท่านั้น ที่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ให้คุณกับเราก็เพราะเราเห็นผิดเท่านั้น ก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอยู่เช่นนั้นเอง ฉะนั้นเทวทูตในทางพุทธศาสนานี้ จึงตามแนะนำพร่ำสอนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายทั่วโลกอันนี้ให้พ้นจากวัฏสงสาร ดังนั้นขอโยม ซึ่งมานมัสการในวัดหลวงพ่อพงษ์วันนี้ อยากจะประพฤติ ปฏิบัติธรรมะให้กระทัดรัดสั้นเข้าง่ายๆขอโยมจงปฏิบัติดูกาย กับใจ เอาใจไปดูกาย ก่อนจะเอาใจไปดูกายนี้ได้ก็เพราะว่ามาฝึกใจ อย่างมานั่งกรรมฐานวันนี้ ฝึกใจ ทำจิตใจให้สงบ เมื่อจิตสงบ พยายามทำไปเรื่อยๆไปเมื่อจิตสงบ ปัญญามันก็จะเกิด เมื่อปัญญาเกิด จิตมันก็จะเห็นตามเป็นจริง เห็นอนิจจังเห็นทุกขัง เห็นอนัตตา เมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในจิตของเจ้าของจิตนี้ มันก็สมมุติว่าจิต ไอ้ความเป็นจริงว่าจิตนี้มันคืออะไร จิตนี้มันก็ไม่คืออะไร สมมุติว่าจิตเท่านั้น กายนี้ มันก็ไม่เป็นอะไร มันก็สักว่าแต่กายเท่านั้น ถ้าเราน้อมเข้ามาในใจของเจ้าของแล้ว จงมาพิจารณาอยู่ที่กายเอาใจนี้มาพิจารณากาย ก็เห็นเรื่องของไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนที่กาย เห็นไหมร่างกายเรานี่เห็นไหม ผม มันดำแล้วมันก็งอกไปขาวไปขนเกิดแล้วมันก็ร่วงไป เล็บ เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ร่วงไป หายไปสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอยู่อย่างนั้น ไม่คงเส้นคงวาจะเอาจริงเอาจังกับมันไม่ได้ จิตนี้ก็เหมือนกัน บางทีก็อยากไปทางโน้นไปโน้นแล้วก็อยากมานี่ มานี่ก็อยากไปโน้น บางทีก็อยากได้มาก เมื่ออยากได้มากก็อยากได้น้อย เมื่ออยากได้น้อยแล้วก็อยากได้ร้อนอยากได้เย็นทุกอย่างสารพัด เรื่องจิต เรื่องจิตอันนี้มันเรื่องอนิจจังคือมันเป็นของไม่เที่ยง ไม่คงเส้นคงวา นี่ฉะนั้นพระบรมศาสดาของเราท่านจึงเรียกว่าธรรมะอยู่ที่นี่ อยู่ที่ใจนี้อยู่ที่กายนี้ไม่ใช่อยู่ที่อื่น ไม่ใช่สุขอยู่ที่อื่นมันสุขอยู่ที่ใจทุกข์อยู่ที่ใจ ดังนั้นทำ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจึงจับเอาฐานสองอย่างนี้ คือใจกับกายนี้ เป็นฐานพิจารณา ทุกชาติทุกภาษา ดังนั้นทุกศาสนาทุกลัทธิก็คือหาความจริง ไอ้ความจริงมันอยู่ตรงนี้เอง ไม่ใช่อยู่ที่อื่น ไอ้ความจริงนั้น ไม่อยู่กับลัทธิ ลัทธินั้นไม่ใช่สัจธรรม สัจธรรมไม่ใช่ลัทธิ สัจธรรมก็คือความจริง ตรงไปตรงมา เช่นร่างกายของเรา เกิดมาแล้วแก่เจ็บตายทุกๆภพชาติเป็นอยู่อย่างนี้ เป็นต้น ทีนี้เมื่อ พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ย มาพิจารณาอยู่ที่กายเอาใจมาพิจารณาซึ่งกายนี้มันก็จะเห็น อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิต เป็นของไม่แน่นอน เห็นกายที่มันขยาย ตัวมันไปไม่แน่นอน พูดง่ายๆเช่นเราทุกคนนั่งอยู่ในนี้ก่อนเกิดมา เป็นเล็ก เป็นเด็กที่เกิดมาต่อมันโตมาเคลื่อนไปเคลื่อนไปเรื่อยๆไป อันนี้เขาก็เป็นไปตามสภาวะของเขาไม่อยู่ใต้อำนาจของใครทั้งนั้นเนี่ย ดังนั้นพุทธศาสนาจึงสอนในประชาชนทั้งหลายสอนใจเจ้าของฝึกใจเจ้าของ ให้เกิดปัญญา เมื่อปัญญาเกิดขึ้นในจิตแล้ว มันจะเห็นจิต ที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วก็จะเห็นกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อเห็นกายกับจิตไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนแล้วอุปทานที่ไปยึดมั่นถือมั่นในกายกับใจนี่มันก็ไม่มี ถ้าไปยึดมันก็เป็นทุกข์มันก็เป็นภพมันก็เป็นชาติ เมื่อเห็นแน่ชัดลงไปแล้ว อุปทานความมั่นหมายว่าตัวตนนี่ก็หายไปจืดไปจางไป ไอ้ความวุ่นวายตามนามรูปทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ทำให้พระโยคาวจรเกิดทุกข์ก็เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้น ก็เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้น เช่นนี้เป็นต้นเรียกว่าเราบรรลุในธรรมะ ในกายในใจของเจ้าของ เราก็เห็นกันง่ายๆว่าไอ้ความทุกข์มันเกิดขึ้นที่ไหน มันก็เกิดขึ้นที่ใจเรานี่ เมื่อกายเป็นทุกข์มาเมื่อกายเป็นเวทนามาใจก็เป็นเวทนา ไอ้ฉะนั้นความสุขความทุกข์อันเนี้ย มันไม่พ้นจากกายกับใจ ฉะนั้นธรรมะจึงอยู่ที่ใจกับกาย พระบรมศาสดาของเราท่านจึงให้สอนใจเนี่ยฝึกใจอย่างทุกวันนี้อย่างวันนี้ ให้นั่งสงบ นั่งกรรมฐาน เพื่อฝึกใจของเราให้สะอาด เมื่อใจของเราสะอาดมันจะเกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วก็จะเห็นจิตนี่ว่ามันไม่เที่ยงเห็นกายนี่ว่ามันไม่เที่ยง สักแต่ว่าเป็นธรรมธาตุอันหนึ่งเท่านั้นเอง เมื่อเราเห็นเช่นนี้จิตเราก็ไปยึดมั่นไม่ถือมั่น แต่ว่าเราทรงมันไว้ อย่างเรามีบ้านหลังหนึ่ง ก็ไม่ใช่บ้านของเรา แต่เราทรงไว้เราไม่ไปทำลายมัน ร่างกายของเรานี้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ร่างกายของเราเราก็ทรงมันไว้ ให้ข้าวปลาอาหารมันกิน ให้น้ำมันกินให้น้ำมันอาบ แต่อาบไปสักแต่ว่าอาบเท่านั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เรียกว่าทรงไว้ ทรงไว้ตามสภาวะ เมื่อถึงคราวถึงสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปก็ให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติมัน เราไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยเราไม่ได้เกิดด้วยเราไม่ได้ตายด้วย มีดินน้ำไฟลมมันแตกแยกกันไปเท่านั้น ถ้าเราพิจารณาธรรมะให้สั้นเข้ามาก็คือกายกับใจอย่างนี้ แล้วโยมทั้งหลายก็จะเห็นประจักษ์ ให้เอาจิตนี้แหละพิจารณากายเนี่ยอาการกายเป็นอย่างไรก็ต้องรู้จัก เมื่อรู้จักแล้วมันไม่แน่นอนตรงนั้นเนี่ย มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่แน่นอน เมื่อเห็นเป็นของไม่แน่นอนจิตใจเราก็เบื่อเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายในใจนี้ในกายนี้ว่ามันไม่แน่นอนไม่คงเส้นคงวานี้จิตใจก็เกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย เมื่อความเบื่อหน่ายในรูปกับนามหรือกายกับใจนี้ นะ มันก็หาทางออก หาทางออกออกทางพ้นทุกข์ เปรียบประหนึ่งว่าเหมือนนกมันอยู่ในกรง นกมันอยู่ในกรงนี่มันเห็นโทษแล้วว่าจะบินไปมาที่ไหนไม่ได้ใจมันก็พะวักพะวนดิ้นรน มันก็พยายามดิ้นรนจะออกจากกรงอันนั้น เบื่อกรง เบื่อที่อยู่ ถึงแม้ว่าจะให้อาหารให้มันกินอยู่ใจมันก็ยังไม่สบาย เพราะมันเบื่อกรงที่มันกักขังมันไว้ จิตใจเรานี้ก็เหมือนกันฉันใด เมื่อเห็นโทษของอนิจจังทุกขังอนัตตาในรูปในนามนี้แล้ว มันก็พยายาม พิจารณาให้ออกจากวัฏสงสารนั้นๆไม่อยากเกิดขึ้นมาอีกเมื่อเกิดแล้วมันก็ตายอีกแก่อีกเจ็บอีกตายอีก ฉะนั้นใจของท่านจึงเบื่อหน่ายจากวัฏสงสาร เบื่อหน่ายในการกระทำดีเบื่อหน่ายในการกระทำชอบ เบื่อหน่ายในความรักเบื่อหน่ายในความเกลียด เบื่อหน่ายในความรักสวยรักงามเบื่อหน่ายในวัตถุสมบัติทั้งหลาย เบื่อหน่ายใน สภาวะร่างกายอันนี้ไม่ว่าเราว่าเขามันเป็นอย่างนี้ เมื่อจิตเบื่อหน่ายแล้วมันก็คลายความกำหนัด ไม่ยึดไว้ถือไว้ไม่มีความรักไม่มีความเกลียด ทรงไว้ตามสภาวะของมันนั้น ไม่ไปไม่มา เรียกว่าจิตอันนั้นไม่ไปหน้าไม่กลับมาทางหลัง แล้วจิตนี่ปล่อยวางกายใจ เรียกว่าปล่อยวางนามรูปอันนี้เพราะเห็นนามรูปอันนี้มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์ เมื่อจิตปล่อยวางอันนี้ เพราะปัญญาเห็นอันนี้จิตนี้ก็พ้นจากวัฏสงสารอันนี้ พ้นจากรูปอันนี้พ้นจากนามอันนี้ มีความสุขขึ้นมาก็สักว่าแต่สุข มีทุกข์ขึ้นมาก็สักว่าแต่ทุกข์เท่านั้น ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันเช่นนี้มันก็เป็นอันว่าเรื่องพุทธศาสนาที่ท่านสอนมาเอโกธัมโมจบลงตรงนี้